สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ แปด กันยาหกห้านะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม เป็นสูตรสองตัวตรงนะครับไปกับบนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละหน่อยเลยนะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม มาดูที่ นอยพิเศษนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับทั้งสามนอยเลยนะครับนอยละสองสูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยนะครับมาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับห้าสอง สองห้า หนึ่งแปด แปดหนึ่ง เด่นห้าวิ่งแปด นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับแปดสี่ สี่แปด เก้าสาม สามเก้า เด่นแปดวิ่งสาม นอย วี ไอ พี นอย วี พี ก็จะมีนะครับ สามหนึ่ง หนึ่งสาม สามหนึ่ง ห้าห้า หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง เด่นหนึ่งวิ่งห้า ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอย บางวันก็ออกตรงๆนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ